สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายแบบเป็นเด็กนะครับนี่เป็นเด็กเรียนชั้นไหนแล้วนี่
ปสองครับ
ปสองเรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
บ้านดงครับ
โรงเรียนบ้านดงประชานุกูลเนาะ โอเค
อาจารย์ใหญ่ชื่ออะไร
ผอ.เขาเรียกผอ
ไม่รู้
ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่เป็นผอ.แล้วเดี๋ยวนี้
รู้ไหมรู้ชื่อไหม
เป็นทรงอะไรครับเนี่ยอาจารย์อ้อน
เขาจะตัด ถามก่อนถามเด็กก่อน
ทรงอะไรเอาทรงอะไร
เอาลองทรง
ลองทรง แล้วจะไปโรงเรียนได้นี่ลองทรง ไปได้ไหม ลองทรงอะไร
ต่ำ
ลองทรงต่ำ โหนี่อย่างนี้ตัดรองทรงต่ำ มีความมั่นใจกับอาจารย์อ้อนกี่กี่เปอร์เซ็นต์ ช่างอ้อนนะ จักเปอร์เซ็นต์ให้จักเปอร์เซ็นต์
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยหนึ่งนี่ให้สิบเปอร์เซ็นต์นี่ แล้วหัวไอ้นายจีด่างไหม คิดว่าจีด่างไหมไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม อาจารย์ <laughs> ให้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้
ผมจะไม่พูดหรอกครับ
อ่าอาจารย์อ้อนจะไม่พูดนะครับผม ทำไงก่อนครับอาจารย์อ้อนใช้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งมาเลยนะครับเขาให้สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ลองทรงต่ำนี่มันจะ
ครับ
มันจะไถขึ้นไปอย่างนี้ไม่ได้ต้องไถ
ครับ อาอาจารย์อ้อนนี่ไม่ต้องใส่เบอร์สองก็ได้เนาะ
ไม่ต้องครับถ้าทำ
ไม่ต้องใส่เบอร์สองก็เป็นเบอร์หนึ่งเลยอ่ะเบอร์หนึ่งเลยใช้วิธีการที่
ครับ เบอร์หนึ่ง
แปลกๆอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนี่ครับ อ่านี่แหละครับ
ลองทรงต่ำ
ครับลองทรงต่ำนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ไปเลยเนาะอาจารย์อ้อนเนาะ
ครับผม แล้วก็ดูให้รอบเลยทีนี้
ครับ ง่ายๆเลยนะครับขึ้นโครงแบบแบบนี้นะครับคนที่หัดใหม่นะครับผม คนที่หัดใหม่ดูหน้านายแบบนะครับมีความกังวลไหม กังวลไหมว่าหัวตัวเองจะด่างไหม
ไม่ไม่กังวล
กังวลไหมครับ กังวลไหม
ไม่
ไม่กังวลแต่ดูตาเหมือนมีความกังวลอยู่นะ
อืม ทีนี้เราก็ดูว่าเราสวมเบอร์หนึ่งหลังจากเราขึ้นขอบแล้ว
ครับ ครับ
เราเอาเบอร์หนึ่งมาสวมฟัน
อ่าเอาเบอร์หนึ่งมานะครับ
ดู
ครับที่นี่เลย
แล้วก็ไถขึ้น
อ่าใช้เบอร์หนึ่งเลยนะครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันหลุดเก็บฟันก่อน
ครับ
แล้วเราก็เอาทรงเบอร์หนึ่งนี่ไถไปอย่างนี้
เบอร์หนึ่งไถขอบเลยนะครับเก็บขอบ
อืม คือ
เราก็ไถไปเรื่อยๆนะครับไถ
อะไรที่มันทำไม่ได้ก็ต้องลองทำดูนะครับ
ครับเหมือนกับเหลาไม้อะเนาะ
เหมือนกันครับเนี่ย
เหมือนกับการเหลาไม้นะครับผมนะต้องขูดไปอย่างเงี้ย อาจารย์อ้อนรู้ไหมว่าลูกค้าจะกังวลมากเลยดู
ไม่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 เพราะเราถามแล้วว่าเขาจะเอารองทรงต่ำเราไปตัดเป็นรองทรงสูงมันก็จะผิดใจลูกค้าเขา
ครับ ครับ ครับ
เราจำเป็นต้องตัดให้เป็นรองทรงต่ำซึ่งฝืนความรู้สึกช่างนิดหน่อยก็ต้องทำเพราะช่างนี่จะฝืนความรู้สึกอยู่แล้ว
ครับต้องทำ แต่ช่างที่นี่รู้สึกว่าผมว่าอาจารย์อ้อนให้ตัดรองทรงต่ำก็จะไปตัดรองทรงสูง
ครับมันเข้าใจผิด
ให้ตัดรองทรงสูงก็จะไปตัดรองทรงกลาง
นั่นแหละครับมันเข้าใจผิด
ให้ตัดรองทรงกลางก็จะไถ skinhead
ครับผม
โอ้ยตายแล้วครับ
อันนี้ช่างหูไม่ค่อยดี
หูไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ถึงเอาสว่านมาเจาะรูหูอยู่
ครับเจาะรูหูอยู่ เพราะว่าเข้าใจผิด
อ่าเอาสว่านมาเจาะเข้าใจผิดอยู่เรื่อยเลย
ครับ ทีนี้เราก็ถอดเบอร์หนึ่งออก
อย่างเงี้ยอาจารย์อ้อนก็จะได้คนพิการใช่ไหมเนี่ย
ครับได้ได้ได้ครับนี่
ได้คนพิการทางรูหู
ดูนะครับ ถอดเบอร์หนึ่งออกแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ ถอดเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้ กลายเป็นไม่มีเบอร์นะตอนนี้
ครับ
ไม่มีเบอร์
ครับใส่เบอร์หนึ่งมาเก็บขอบ
แล้วก็ค่อยเล็มค่อยเก็บขอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลุ
เก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆรอบนี้เลยให้เนียนอ่ะครับ
อืม เก็บขอบ เก็บขอบอย่างนี้
เก็บขอบ เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ
มันเป็นเขาเป็นเด็กนะครับ เขาจะไม่นั่งเฉยหรอก เขาจะต้องดิ้นต้องรนของเขาไปทั่วนะครับ เราต้องเอามือ
ครับ
เอามือสุมหัวไว้
เอามือสุมหัวนี่คือหลักการที่ถูกใช่ไหมต้องใช้มือสุมหัว
เคล็ดลับเคล็ดลับ ครับ ถ้าไม่สุมหัวก็จับคอไว้อย่างนี้
สมัยก่อนที่ผมไปเรียนหนังสืออาจารย์อีกคนนึงอ่ะ
ครับ
โอ้ยสุมหัวเด็กผมก็กลัว
ที่ว่าเอามือจับไว้
เราเป็นเด็กเรากลัว
คือเราจับให้เขาตึงอย่าง
กลัวการสุมหัว
ถ้าไม่จับหัวก็ทำอย่างนี้
แต่ท่านก็คืออยากให้ความรู้อ่ะ
ครับ
อ่าอยากให้ความรู้อ่ะ
นี่ถ้าถ้าเกิดเรา
การสุมหัว
ถ้าเกิดเราถ้าเขาดิ้นไม่ไม่มากเราก็ทำมืออย่างนี้นี่ จะแข้งข้าง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
อ่าครับ
แล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ เสร็จแล้วก็
ดูด้านหลัง
ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง
ดูด้านหลังก็ทำอย่างนี้ พวกขนอ่อนนี่เราต้องขูดออกให้หมด
ต้องขูดนะครับผม
ขูดอย่างนี้ ต้องขูดอย่างนี้วางดึงหนังให้ตึงเด็กเขาจะต้องดึงหนังให้ตึง
ครับ ครับต้องดึงให้ตึงนะครับ
ถ้าหนังไม่ตึงก็ไปวางปัตเตอร์เลียนจะไม่เข้าเลย
ครับ
นี่ด้านนี้เหมือนกัน ให้หวีรองนิดหน่อยตรงนี้โอ้ แขกขึ้นมาอย่างนี้ ตรงไหนไม่ดีแล้วก็โค้งตรงหูนี่ส่วนใหญ่มันจะเหลือ
อืม
ตรงตรงหูนี่มันจะเหลือ โค้งอย่างนี้ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับ ด้านหน้านี่ก็พอดีแล้ว
ครับ
เงยหน้าขึ้นตรงๆครับ
เป็นรองทรงต่ำนะครับผม
ลองทรงต่ำที่เขาสั่งไว้นะครับเสร็จแล้วครับ
ครับตอนนี้เสร็จแล้วมีความรู้สึกยังไงให้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
รูปรอ ร้อยอะไร ร้อยคือไม่ให้ร้อยใช่ไหมหรือให้ร้อยหรือยังไงจะมาตัดอีกไหมที่นี่ มาใช่ไหม
อืม
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์อ้อนได้เอฟซีแล้วขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ